ลายตัวออก มันไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อน พูดง่ายๆ เมื่อก่อนเราเห็นเราอะไรเนี่ย เราสัมผัสอะไรเราจับมันแน่นเลย ของกู ของของกู แต่เดี๋ยวนี้มันเห็นปุ๊บ มันเห็นน่ะ แต่มันไม่ได้จับเข้ามากอดเข้ามากกมันเมื่อก่อน อันนี้คือเป็นผลของการปฏิบัติ เราจะเห็นทันที เห็นในผัสสะนั้นๆนั่นเอง ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส ใจนึกคิดเนี่ย เราเห็นตัวของเราว่าเป็นคนอย่างไร เป็นคนที่คลายตัวออก หรือเป็นคนที่ขันน็อตตัวเองให้แน่นเข้าไป นี่คือการปฏิบัติทั้งนั้น เนี่ย ถ้าใครปฏิบัติยังไม่เห็นตรงนี้ ยังไม่เห็นเข้าถึงคำว่าธาตุ ธาตุยังไม่แตก ธาตุยังไม่สลาย ธาตุยังไม่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีทางจะเห็นธรรม แต่การเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ ผมไม่ขัดข้อง ทำไปเถอะมีผล นะ คำว่าฤทธิ์อิทธิฤทธิ์เนี่ย ใครปฏิบัติยังไงก็มีผลทั้งนั้น แต่เราไม่ได้ต้องการตรงนั้น เราไม่ได้พูดตรงนั้น เราไม่มีข้อวัดข้อปฏิบัติ เราไม่ได้มีปฏิปทาตรงนั้น เจตนาของเราคือว่าความเข้าถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในคำว่านิโรธคือความดับ ความไม่มีที่คุมขังแห่งจิตวิญญาณของเราด้วยความรักความชังใดๆทั้งนั้น เราต้องการตรงนั้น ฉะนั้นจึงเห็นธรรมที่สูงสุดของพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ท่านมุ่งไปที่นิโรธทั้งนั้น ธรรมที่ท่านกล่าวก็เป็นไปเพื่อนิโรธะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อเข้าภพไหนภูมิไหน เราจึงเห็นว่าคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้พระคุณเจ้าระวังให้ดี เขาจะสอนเราให้เป็นผู้ที่เบ่งบานอยู่ในภพในชาติ ทิฏฐิแห่งสัมมาทิฏฐินั้นเริ่มน้อยลงไป ทิฏฐิเดิมทิฏฐิที่มั่นคงอยู่กับโลกคือมิจฉาทิฏฐินั้นกำลังกลับมาเบ่งบานขึ้นมาอีก ไม่ใช่เรื่องพูดกันเล่นๆ ทุกวันนี้แม้แต่นักบวชก็ยังไปนับถือลัทธิอะไรอะไรหลายๆลัทธิไว้ในหัวใจตัวเอง คนก็หลงกันเพลิดเพลินกัน แต่เราทั้งหลายเนี่ยอย่าไปหลง ถ้าหากเราหลงวันไหนเราขาดทุนวันนั้น นิมนต์ทำให้ถึงเถอะ ทำให้รู้เถอะ พอจิตเราไปถึงตรงด่านเราเห็นทันทีพระคุณเจ้า ตรงที่มันเป็นแดนจำแนกภพชาติ ใครทำอะไรเข้าไว้อย่างไร ไปเห็นแล้วตกใจ ญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวเดินขึ้นข้างบน เป็นแถวนักบวชในศาสนาของเราเนี่ย ล่วงผลอยลงข้างล่าง จีวรปลิวขึ้นไปพาดอยู่บนราวเหล็ก ตกไปอยู่ข้างล่างหมด สลดใจ นักบวชทำไมไปข้างล่างเยอะ แต่ญาติโยมทำไมเดินขึ้นข้างบน อันนี้น่าคิด เพราะอะไร ผมพูดอย่างนี้ท่านอาจจะเห็นว่ามันไกลเกิน กว่าจะรู้กว่าจะเห็น ก็เพราะรู้แล้วนี่แหละ เห็นแล้วนี่แหละ ถึงเอามาพูดกันมาแสดงให้กันฟังว่า อย่าพยายามเข้าไปสู่คำว่าผิด ผิดแล้วมันแก้ไขไม่ได้ ไม่มีใครตามไปแก้ไขเราได้ ฉะนั้นเรามีลมหายใจอยู่มีสติอยู่ อย่าผิด ผิดมรรคผิดผลนี่อย่าผิด มันแก้ไขยาก ลงไปข้างล่างแล้วนี่หมดสิทธิ์ ที่จะดึงขึ้นมาได้อีก แต่ส่วนขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยน้อย นะ มีน้อย ไม่ค่อยได้เห็นนักบวช แม้จะเข้าสู่ความเป็นเทพ ก็น้อยลงทุกวัน ส่วนมากลงไปอยู่ข้างล่างเยอะ นี่เป็นอย่างนั้น พอไปเห็นตรงนี้แล้วตกใจเลย ใหม่ๆเนี่ยขนลุกขนพองบอกโอ้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้หนอ พอเห็นตรงนี้มันอยู่ไม่ได้นะ ในการมานั่งเฉยกินเฉยนอนเฉยในศรัทธาญาติโยมเนี่ย อยู่ไม่ได้ต้องรีบขวนขวาย ยืนเดินนั่ง ปฏิบัติไปได้มากไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ทำให้ถูกไว้ก่อน เนี่ย แต่คนไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ เห็นแล้วน่าสงสาร ถ้าพูดเป็นนรกเนี่ยมัน มันไกลเกินกว่าตัวรู้ของพวกเราจริงๆ แต่การเข้าถึงเนี่ย มันเข้าถึงด้วยการกระทำ พอไปเห็นตรงนั้นเราโอ้สลดใจเลยพระคุณเจ้า ไปปฏิบัติอยู่ทองผาภูมิ ไปอยู่คนเดียวสี่เดือนในถ้ำ พอเห็นตรงนี้เราโอ้ย สลัดหัวเลย ก็เพราะพวกเราเนี่ยจิตใจมันไม่แข็งแกร่ง จิตใจมันไม่เป็นเพชรเด็ดเดี่ยวอยู่ในคำสอนของพระผู้มีพระเจ้า ทำอะไรก็เลื่อนๆลอยๆ นะ ไม่จริงไม่จัง อุปมาดังนักรบ ที่แต่งตัวเต็มยศเนี่ย พอออกจากประตูเมืองไปเห็นกองทัพข้าศึก เห็นแค่ได้ยินเสียงข้าศึกโห่ร้องฝุ่นตลบ เราก็รีบหันหลังวิ่งเข้าเมืองกันแล้ว เพราะเราไม่ใช่นักรบที่แท้จริง แต่คนเป็นนักรบที่แท้จริงนั้น เมื่อรบในสงครามแล้ว เขาจะรอดตายจากสนามรบนั้น เขาจะไม่กลัวตาย แล้วรอดตายกลับมา พระพุทธเจ้าเทศไว้หมดสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเราก็อย่าเป็นนักรบที่อ่อนแอ สิ่งที่เราจะต้องให้โอกาสตัวเองก็คือว่าได้ทำตัวเองให้ปฏิบัติ ให้มันถูก ให้มันต้อง ให้มันควร ผมเชื่อเหลือเกินว่า พวกท่านทั้งหลายก็มีสิทธิ์ที่จะได้สัมผัส เพราะการปฏิบัติที่มีผล พุทธเจ้าไม่ได้ห่วงห้ามใคร ไม่ได้กางกั้นใคร หากบุคคลนั้นมีความจริงใจ ต่อการประพฤติปฏิบัติในแนวทางของพระองค์จริงๆ ความรู้ความเห็นเกิดขึ้นกับพวกท่านแน่นอน แม้แต่ผู้พูดนี้เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิด ว่าจะได้รู้ได้เห็นอะไร บางครั้งเนี่ยเราไม่เคยคิดไม่เคยนึกว่าเราจะได้รู้ได้เห็น พอพอเราไปรู้ไปเห็นขึ้นมาก็ เราก็เอะใจว่า เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้มัน มันไม่ใช่จำกัดเวลานะ มันอยู่ที่ความจริงจังจริงใจแห่งการปฏิบัติเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเรายังเล่นมันก็เล่นกับเรา สำคัญว่าทุกวันนี้ สิ่งที่กางกั้นพวกเรานั้น มันก็ไม่ใช่น้อย สิ่งที่ทดสอบพวกเราก็ไม่ใช่น้อย เพียงว่าเรารู้ทันหรือไม่รู้ทัน อันดับแรกเลยก็คือว่า การเป็นผู้อุดมด้วย อัฐบริขาร อาหารการขบฉัน การเอาใจใส่จากญาติโยมเนี่ย มันมากเกินไปหรือเปล่า สำหรับชีวิตของนักบวชเรา ทุกวันนี้นักบวชกลายเป็นคนที่สะสม อัฐบริขาร สะสมบริวาร สะสมยศชื่อเสียงตำแหน่ง เนี่ย สิ่งเหล่านี้เลยกลายเป็นอุปสรรคต่อการก้าวข้าม การก้าวล่วงออกไป ถ้าหากว่า พระที่มีสติดีมีปัญญาดีเนี่ย เขาจะน้อมไปดูว่า เออ คนที่เขาเดินมาก่อนเราที่เขาถึงเนี่ย เขาทำอย่างไร เขาปฏิบัติตัวอย่างไร ไปเห็นเขาทำแล้วนี่ เราบางทีบางครั้งตกใจนะ เห็นครูบาอาจารย์ท่าน กินข้าวเก้าคำ สิบสองคำ สิบหกคำ นอนคืนละสองชั่วโมง ไม่มีที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีเพียงเสื่อ พอปูปุ๊บ เอาสังขารม้วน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 หนุนหัวนอน เห็นปู่นอนอย่างเงี้ย อืม สองชั่วโมงแกลุกขึ้น บางครั้งแกไม่นอนสามวันสี่วันเดินนั่ง ยืนเดินนั่ง ยืนเดินนั่ง ปู่ ปู่ทำถึงขนาดนี้ปู่จะทำทำไม ปู่ก็ได้มาเยอะ เออ เดี๋ยวเองก็รู้หรอก ท่านว่าอย่างนั้น ไปเห็นท่านทำแล้ว โอ้ ศรัทธาเลื่อมใส ไอ้เรากินแล้วก็นอนตีพุง ขาไขว่ห้าง เห็นแล้วอเนจอนาถตัวเอง
ขอขอขมาลาโทษนะ บทขอขมาหน้าเท่าไหร่ ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงพี่หลวงพี่ธรรมดาไม่ต้องขอก็ได้
บานแตรสันจำถวายพระป่าและก็ถวาย นะจตุปัจจัยนะท่านมากนะ ก็ ถือว่าเป็นการร่วมสร้างศาลาร่วมกัน นะญาติโยม นะ ไม่ว่าจะเป็นการจองเป็นเจ้าภาพนะเสา ก็ดีหรือว่าร่วมสร้าง นะศาลาก็ดีนะก็ สามารถเป็นได้นะญาติโยมนะคนละเล็กคนละน้อย
เด็กนางโซเล่ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ได้พระนิพพาน ในปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
โอ้โหถังใหญ่มากเลย